สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำเสื้อตัวตรง ไม่มีเกล็ดกันนะคะ เพื่อนๆขอมาค่ะ เราจะทำกันอยู่ที่ 4 ไซส์เลยนะคะ S M L XL ค่ะ วันนี้เราจะทำอยู่ที่ไซส์ S นะคะ ก็จากริมกระดาษตีลงมาเลยค่ะ เป็นเส้นคอนะคะ ได้แล้วเราหายาวหน้ากันค่ะ ยาวหน้าอยู่ที่ 32 เซน จากจุดคอเราวัดลงมาเลยนะคะ 32 เซน เป็นเส้นเอวค่ะ ได้แล้วแบ่งครึ่ง 16 เซน เป็นเส้นอกนะคะ จาก 16 เซนเราแบ่งครึ่ง 8 เซน เป็นเส้นบ่าหน้าค่ะ ได้แล้วตีเส้นเลยนะคะ เส้นบ่าหน้าค่ะ เส้นอกค่ะ เส้นเอวค่ะ จากเส้นเอวเราวัดลงมา 20 เซน เป็นเส้นสะโพกใหญ่ค่ะ แบ่งครึ่ง 10 เซน เป็นสะโพกเล็กค่ะ ได้แล้วตีเส้นเลยค่ะ เรามาหาคอกันค่ะ วัดเข้ามา 6 เซนครึ่ง 6 เซนครึ่ง ตีขึ้นมา 7 เซนค่ะ 7 เซนเราแบ่งครึ่ง 3 เซนครึ่ง 3 เซนครึ่ง ตีเป็นเส้นไหล่นะคะ เส้นไหล่ไซส์ S อยู่ที่ 37 เซน แบ่งครึ่งค่ะ แบ่งครึ่งก็จะได้อยู่ที่ 18 ครึ่ง จากจุดนี้นะคะ วัดเข้ามาเลยค่ะ 18 ครึ่ง ได้แล้วตีขึ้นมาเลยนะคะ บ่าหน้านะคะ บ่าหน้า 33 แบ่งครึ่ง ก็จะได้อยู่ที่ 16 ครึ่ง ก็จากจุดนี้วัดมาเลยนะคะ 16 ครึ่ง แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้วัดบ่าหน้าไว้ก็คือจากจุดไหล่นะคะ ตีเป็นฉากลงมาเลย แล้วก็วัดเข้าประมาณ 2 เซน เรามาหารอบอกค่ะ รอบอกไซส์ S อยู่ที่ 80 เซนนะคะ บวกหลวม 10 เซน 90 เซน หาร 4 ได้ 22 ครึ่งค่ะ วัดเข้ามาเลยนะคะ 22 ครึ่ง หน้าหลังเท่ากันค่ะ เรามาหาสะโพกค่ะ สะโพก 86 บวกหลวม 10 เซน เท่ากับ 96 นะคะ หาร 4 ได้ 24 จากจุดนี้นะคะ วัดมาเลยค่ะ 24 หน้าหลังเท่ากันนะคะ ได้แล้วเราตีเส้นจากสะโพกไปหาอกเลย เป็นเสื้อตัวหลวมแต่เป็นของผู้หญิง จากจุดเอวเนี่ยเข้ามาสัก1 เซน ให้เขา ดูมีเอวนิดนึงนะคะ ถ้าความยาวเสื้อก็จากไหล่วัดลงมาได้เลยนะคะ ก็จาก จุดเนี้ยเข้าขึ้นมา1 เซน ก็เรียบร้อยเราไปทำชิ้นหลังกันเลยค่ะ ก็ จากเส้นคอก็ตีออกไปเลยนะคะ เส้นคอ บ่าหลัง รอบอก เส้นเอว สะโพกเล็ก สะโพกใหญ่ เสร็จแล้วเราตีเป็นเส้นกลางหลังเลยค่ะ ตัวนี้ เสื้อตัวนี้เราจะไม่หายาวหลังนะคะ จากจุดคอเนี่ยค่ะ เราวัดขึ้นมา5 เซน 5 เซน ตีเป็นเส้นไหลเลยนะคะ จากจุดนี้เราวัดเข้ามา7 เซน ตีขึ้นมา2 เซนค่ะ2 เซนนะคะ ก็เราจะหาไหล่กันค่ะไหล่37จากจุดนี้นะคะ37ครึ่งหนึ่งก็18ครึ่งจากจุดนี้วัดเข้ามาเลยค่ะ18ครึ่ง ก็ตีเป็นเส้นไหลเลยนะคะ บ่าหลังค่ะ บ่าหลัง35แบ่งครึ่ง17ครึ่งก็วัดเข้ามาเลยนะคะ17ครึ่ง ถ้าในจุดนี้เพื่อนๆไม่ได้วัดบ่าหลังไว้ก็คือตีจากจุดไหล่นะคะตีเป็นฉากตรงๆลงมาเลยนะคะ ก็วัดเข้ามา1เซน เรามาหารอบอกค่ะ80บวก หลวม10เซนก็90 90เราหาร4นะคะก็ได้22ครึ่ง จากจุดนี้เราก็วัดมาเลยค่ะ22ครึ่ง หน้าหลังเท่ากันค่ะ สะโพก86บวก10 96หาร4ได้24ก็จากจุดนี้ก็วัดมาเลยนะคะ24ก็ตีไปหาเส้นอกเลยค่ะ ชิ้นหน้าเราเข้าตรงเอว1ตรงเอว1เซน ชิ้นหลังก็เข้า1เซนเข้าเท่ากันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเรามาหา วงแขนเพื่อสร้างแขนกันนะคะ จากวงแขนเนี่ยเสื้อตัวหลวมเนี่ยเราไม่มีการปรับไหล่นะคะ เราเลยต้องหาวงแขนตอนนี้วงแขน ที่เราจะสร้างแขนก็จะใช้อยู่สองอย่างคือ เพื่อนๆจะต้องวัด รอบรักแร้นะคะ ก็ถ้าเป็นลูกค้าก็คือให้ยืนเท้าเอวแล้วก็วัดรอบรักแร้ คือไม่ต้องแน่นมากเอานิ้วสอดเข้าไปได้ก็คือ ให้ออกหลวมนิดนึงนะคะเป็นรอบรักแร้ เสร็จแล้วเราก็จะวัดต้นแขน ต้นแขนก็เหมือนกันค่ะคือไม่ต้องแน่นมากเอานิ้วสอดไปได้ก็คือหมุนได้ ต้นแขนกับแขนกว้างนี่คืออย่างเดียวกันนะคะเราจะใช้อยู่2จุดนี้ ก็ ตัวนี้ไซส์ S ต้นแขนก็จะอยู่ที่26 26เราจะบวกหลวมอยู่ที่6เซนนะคะ26บวก6รักแร้อยู่ที่38เราก็ต้นแขนเราบวก6รักแร้เราก็บวก6เหมือนกันนะคะ ก็ได้44ได้44เรา มาวัดตัวเสื้อเนี่ยค่ะให้ได้44เซน 23 ครึ่ง อันนี้ประมาณ47เกินไปนะคะ เกินไป3เซนถ้าเกินเซน ก็ไม่เป็นไรแต่นี่เกินไปเยอะเราก็จะปรับขึ้นนะคะ ปรับขึ้นมาประมาณสัก1เซน ข้างหน้า1เซนข้างหลังก็ต้อง1เซนนะคะ ปรับให้เท่ากัน แล้วเราก็โค้งใหม่ เราก็วัดดูอีกทีนะคะ ในจุดนี้ที่เราหาคือ รักแร้บวก6 44เซนนะคะ ก็ลองวัดดูใหม่ค่ะ22ก็ได้แล้วนะคะ44เซน ก็เราก็จะสร้างแขนกันเลยค่ะ สร้างแขนเราจะใช้ต้นแขนนะคะ ต้นแขนไซส์ S เนี่ยจะอยู่ที่26เซน เราบวกหลวม6เซน ก็จะได้อยู่ที่32 32เราหาร4นะคะ ก็ได้8เซน เราเอา8เซนมาสร้างเป็นแขนค่ะ ก็ตีเส้นเลยนะคะ ก็วัดมาค่ะ8เซน8เซนนะคะ นี่ก็8เซนค่ะ จากจุดนี้ลงมาก็8เซนค่ะ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ วันนี้เราสร้างแขนหลักเซนค่ะ ได้แล้วนะคะ จากหัวแขนเนี่ย เราขึ้น3เซนครึ่ง ชิ้นหลังเราลง เซนครึ่ง ท้องแขนเราลง เซนครึ่ง ชิ้นหน้าเนี่ยเราแบ่งครึ่ง8เซนครึ่งหนึ่งก็4เซน ได้แล้วเราก็ตีเส้นนะคะ ตอนนี้เรามอง ด้วยสายตานะคะแบ่ง3ส่วนเท่าๆกัน จาก ชิ้นหลังเนี่ยค่ะ จุดนี้นะคะ1เซน ในส่วนเนี้ยเราเกือบจะเป็นเส้นตรงเลยนะคะ โค้งแค่นิดเดียว ส่วนจุดอื่นก็คือจุดนี้ก็เซนครึ่งเซนครึ่งเซนครึ่ง เราก็ใช้วน ก็ถ้า เพื่อนๆไม่ได้วัดแบบรักแร้ เราก็เอาต้นแขนเนี่ยมาสร้างแขน ก่อนแล้วก็ค่อยไปหา ตัวเสื้อก็ได้นะคะ เราวนเสร็จแล้วนะคะเราก็จะพับ แขนยาว เราจะ สัก9 นิ้วนะคะ เราก็กิ้งออกไปเลยค่ะ แล้วก็พับเส้นกลางแล้วก็ตัดเลยนะคะ ไซส์ S ปลายแขนสัก15 เซน เดี๋ยวเราตัดเสร็จแล้วก็จะไปวน ให้เพื่อนๆดูนะคะ ได้แล้วเราลองวนดูเลยนะคะ พอดีค่ะ พอดีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาดู คอ ชิ้นนี้เราไม่ใช้นะคะ เราใช้ชิ้นนี้ คอกลม วันนี้กลมไม่กว้างนะคะ วัดลงมา3เซน วัดเข้า3เซน คอไม่กว้างเนี่ย เราปิดสักนิดนึงก็ได้ค่ะ สัก ครึ่งเซนนะคะ ก็ แต่งคอใหม่นิดนึงค่ะ วางยากไหม ไม่ยากนะคะ วางได้เลยค่ะ ก็ได้แล้วเรา มาเช็คไหล่ค่ะ เสื้อเสร็จแล้วทุกตัวเราต้องเช็คไหล่นะคะ ตรง เส้นนี้ค่ะ เวลาเราขีดเราจะขีดเป็นเส้นตรง เวลาเสร็จแล้วเรา ใช้ไม้โค้งนะคะ แต่งนิดนึง เพื่อตรงนี้ก็จะหายไปนิดนึง จะทำให้เส้นเนี่ย หวานขึ้นมาหน่อยนะคะ คอกลมอยู่ที่ประมาณ3เซนเนี่ย จะสวมไม่ลงนะคะ เราต้องเจาะข้างหลังนิดนึง ก็วัดเข้ามาสักกระเบียดหนึ่งนะคะ เพื่อให้มีเนื้อผ้าในการเจาะ ความลึกเนี่ยก็แล้วแต่เลยค่ะ ชอบลึกแค่ไหนก็ ขีดเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เสื้อตัวหลวม ไซส์ S นะคะ เพื่อนๆขอมาค่ะ ก็จะมีไซส์ M ไซส์ L แล้วก็ XL นะคะ ในส่วนเนี้ยที่มัน เป็นช่วงที่ ถ้าช่วงเนี้ยที่จะหากันเนี่ย จะมีปัญหาคือถ้าเราวัดยาวหน้าเนี่ย วัดยาวเกินไปส่วนเนี้ยเขาก็จะต่ำ เวลาปรับตรงวงแขนเนี่ยก็คือจะต้องปรับสูงนิดนึง ก็เพื่อนๆก็วัดยาวหลังยาวหน้าเนี่ยไม่ต้องให้ยาวมากนะคะ หรือว่าจะใช้ตาม ไซส์ที่กำหนดให้เลยก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ